สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เวลาสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ ได้เวลายามปลาครับผมนะ ซึ่งผมได้ลงเหยื่อ ใช้เหยื่อปลาไส้ปลาทู กับไส้ปลาเก๋าแล้วก็หัวไก่บางส่วนนะครับผม เราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าได้เรื่องได้ราวหรือเปล่านะครับ เบ็ดแรกนี่นิ่งครับผมเหยื่ออยู่ครบนะ ครับเบ็ดสองนะ เหยื่อไม่อยู่ครับผม ปลาก็ไม่ได้นะครับ เบ็ดสี่เบ็ดหายนะครับผมนะ โอ้โหตัวอะไรมากินไม่รู้ครับผมเบ็ด ขาดหายไปเลยครับผมกลืนเข้าไปในท้องเลยนะครับ นี่ครับผม เหยื่อหายครับผม เบ็ดก็ไม่อยู่นะ อันนึงอีกอันหนึ่งหายไปนะไปไหนไม่รู้อะ นี่ปักไว้สองอันนะครับผม ไหลลากไปไม่รู้นะ เอาเบ็ดไปด้วยครับผม ขอบคุณครับผม โอ้โห มันตึงๆเอ้าติดครับติดครับผม อุ้ยไอช่อนไอช่อน ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนครับ ติดปากนิดเดียวครับ ไอช่อน จะหลุดหลุดหรือเปล่า เอาครับหลุดมากเลยครับผม โอ้โหไอช่อนครับผม ไอช่อนครับไอช่อนชม ไอช่อนครับ โอ้กินเข้าไปเต็มปากเลยครับผมติดเต็มปากเลยครับผม การหลุดแทบไม่มีนะ ช่อนครับไอช่อนอีกแบบนี้ โอ้โห อันนี้มีผลงานครับพี่น้อง ไอช่อนครับไอช่อน ไอช่อนไซส์ครึ่งโลครับผมนะ ไซส์ครึ่งโล มาแย้มเบ็ดนี้ดูนะครับ อ๋อเหยื่ออยู่ครับผมเหยื่ออยู่ เหยื่ออยู่ เหยื่ออยู่ทั้งสองอันนะครับ เบ็ดนี้เหยื่อไม่อยู่นะครับกินไปครับผม ได้ยินเสียงดิ้นนะครับผมผู้ชมเบ็ดนี้นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เบ็ดด้านนู้นนะ ครับไม่ใช่เบ็ดนี้นะ ไม่ใช่เบ็ดนี้นะครับเบ็ดนี้ยังอยู่ครับ ได้ยินเสียงดิ้นนะครับได้ยินเสียงดิ้น รู้เบ็ดไหนครับ เบ็ดนี้เหยื่อไม่อยู่ครับผมโอ้โหปลาทู ไอ้ปลาทูนี่กินดีจริงครับผม เบ็ดนี้เหยื่อไม่อยู่นะครับ ปลาก็ไม่มีนะอยู่นู้น ไม่มีครับผมไม่มีตัวนะ โดนกินหมดแล้วครับผมโอ้โห เบ็ดนี้คือตึงๆนะครับผมนะ ลงมาดูใกล้ๆครับผมนะเกิดอะไรขึ้นครับผม คือตึงๆนะ ตึงๆนะ เบ็ดนะตึงๆครับผมปลาไม่รู้มีเปล่าไม่รู้ นะครับ ตึงๆครับเห็นไหมตึงๆลากลงมาติดไม้ข้างล่างครับผม ไม่เหลือครับผมนะเหลือแต่เบ็ดนะ ปลาไม่อยู่ครับผม โอ้โหแต่แบบนี้นะ ปลาคงจะมากินนะครับผมดูลักษณะแล้ว ไม่เจอตัวครับผม ไม่เจอตัว เหลือแต่เบ็ดนะ ลากจมน้ำไปแล้วครับผมติดไม้นะ เบ็ดนี้เหยื่ออยู่ครับผม นะเหยื่ออยู่ เหยื่ออยู่ครับผม เหยื่ออยู่ครบ ครับเบ็ดนิ่งๆนะ เบ็ดนี้เหมือนนิ่งๆนะครับผม นิ่งแก๊กแล้ว นิ่งๆครับดูเหยื่อที่ยังอยู่ไหมครับ เหยื่ออยู่ไหม เอาเหยื่อไม่อยู่ครับโอ้โหกินไปแล้วครับผม ทานไปแล้วครับ คงจะอร่อยนะ อย่างนี้ครับ อือหือ เหยื่อไม่อยู่ครับโอ้โห ไส้ปลาทูนี่กินดีจริงๆครับผมท่านผู้ชม เบ็ดนี้เบ็ดตึงๆนะครับลงมาดูนะครับ เบ็ดตึงๆนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับไม้หรือเปล่าเนาะยังไงนะ ดูครับผมเบ็ดตึงปึ๊กแล้ว โอ้ย ปลาอะไรครับเนี่ยนอนอยู่เนี่ย นิ่งใต้น้ำเลยครับ โอ้โหปลาอะไรครับผมนอกใต้น้ำเลย โอ้ปลาข้อครับปลาข้อ ลูกปลาข้อครับผม อือหือ ลูกปลาข้อ นอกใต้น้ำเลยครับผม อือหือสุดยอด แบบนี้ครับผม นิ่งๆนะ เหยื่ออยู่ครับเหยื่ออยู่เบ็ดนี้ คือเบ็ดหย่อนๆนะเบ็ดนี้นะครับผม เรามาดูที่ยังไงครับผม โอ้เอาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหเจอแล้วครับ เจอเจ้าถิ่นครับผม กลางคืนไม่อยากไปนอนนะ โอ้โหตั้งแต่เจ้าถิ่นกินหมดแล้วมั้งนะแถวนี้ ยังอยู่ครับ เจ้าถิ่นนอนอยู่ครับมารบกวนเขาเนี่ย เบ็ดนี้เหยื่ออยู่นะครับเหยื่ออยู่นะ นิ่งๆครับเบ็ด เบ็ดนี้นิ่งครับผมนิ่ง ไม่ขยับเหยื่ออยู่นะ เหยื่อก็ยังอยู่ครับเบ็ดนี้นิ่งครับ แบบนี้นิ่งครับผมนิ่งอะ แบบนี้นิ่งมากเลยครับผมนะ มาดูดิครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม อะไรนิ่งขนาดนี้นะ โอ้มีดิ้นครับมีดิ้นครับ มีดิ้นครับพี่น้อง มีดิ้นครับมีดิ้น ไม่ใช่ติดในเบ็ดนะดิ้นนะ ไปแล้วครับผมนะพี่น้อง ปลานอกเบ็ดนะปลานอกเบ็ดดิ้น นะครับปลานอกเบ็ด โอเคครับผม ครับเบ็ดนี้เป็นไง ยังอยู่ไหมครับ อุ้ย เบ็ดหายอ่ะนะ วันนี้ผูกไม่ดีด้วยเบ็ดนี้ อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ เบ็ด ลากเบ็ดลงไปเลยอ่ะอ๋อยังอยู่ครับผม ยังอยู่อ่ะเนี่ย ลองมาดูดิเกิดอะไรขึ้นครับผม เราไปลุ้นกันนะครับเหลือสองเบ็ดสุดท้ายแล้วนะครับผมพี่น้อง ตรงเบ็ดไว้ตรงป่าบอนนี่นะครับ ได้เรื่องหรือเปล่าครับเนี่ย เบ็ดเป็นไง โอ้นิ่งเหมือนเดิมครับผมนิ่งนิ่งฮะ พี่น้อง เบ็ดนิ่งแจ็คเลยฮะ มีเหยื่ออยู่ไหมครับ โอ้ยเหยื่อไม่อยู่นะพี่น้อง เบ็ดสุดท้ายครับเบ็ดสุดท้ายตึงๆนะ มันคืออะไรครับผมดูดิครับ ตึงๆนะตึงๆค่อนข้างตึงมากเลยครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะดูดิ ครับผม เกิดอะไรขึ้นนะ ตึงมากเลยครับผมเด็ดดูนะ ได้เรื่องนึง เด็ดตึงๆนะดูครับผม ลากลงไปใต้น้ำครับ ยังไงครับยังไง มีตัวไหมครับ มันเบ็ดติดกับกิ่งไม้นะผม ผมลงไปใต้น้ำข้างล่างเลยครับผม นะ เดี๋ยวผมจะลื้อดูก่อนนะครับ เจอแต่เป็ดครับผมนะเกี่ยวกับไม้ครับผมนะ ครับปลาไม่อยู่นะ ปลาคงไปดันล้าเหมือนเดิมนะ สรุปแล้ววันนี้นะครับได้สองตัวนะไอช่อนครับตัวใหญ่กับตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ประมาณครึ่งกิโลตัวเล็กประมาณหนึ่งขีดได้ครับผมนะหนึ่งขีดถึงหรือเปล่ายังไม่รู้ครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ